สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แนนพาเข้าสวนนะคะ นานแล้วเนาะแนนไม่ได้พาเข้าสวนนะคะ มาอัปเดตสวนนิดนึงเนาะ นี่นะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ เต็มแปลงแล้วค่ะ อันนี้ก็ เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ เริ่มสวยแล้วเนาะ นี่นะคะ แนนก็ปลูกหลายรอบเก็บหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนเดี๋ยวแนนจะมาเก็บคะน้าค่ะ เก็บคะน้าไปทำจับฉ่ายเนาะ นี่นะคะ ดอกไม้ก็เต็มบ้านแล้วค่ะ รอเอาไปปลูกบ้านใหม่ค่ะ แนนเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ผักชีไทยเราเนาะ ผักชีบ้านเรานะคะ แนนอ่าให้พี่เขาที่ออกไป ไปเก็บมานะออกไปซื้อเมล็ดมานะคะ จากเมืองไทยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เมื่อเช้าแนนเพิ่งเก็บไปแต่มันไม่พอ ไม่พอแนนก็ต้องกลับมาตัดอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวแนนพาเก็บนะคะ แนนต้องขอโทษขออภัยค่ะ วันนี้ไปรับลูกเพิ่งเสร็จเนาะใส่กางเกงขาสั้นนะคะ เอาไปต้มจับฉ่ายนะคะ วันนั้นก็ให้ให้พี่สาว ไปแล้วนะคะ พี่สาวคนสวยน่ารักกับแนนตลอดค่ะ แนนก็ยังไม่ได้สวัสดี เอฟ ซี เลยนะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกับแนนอีกแล้วค่ะ ก็แนนก็ขอฝากคลิป ดอกไม้ของแนนด้วยนะคะ ที่แนนเคยลง ชื่อคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะเก็บผักชีไปนิดนึงเอาไปกินกับ จับฉ่ายนะคะ เดี๋ยวเรามามาดูกันนะคะ แนนไม่ดึงขึ้นมานะคะ แนนเก็บเก็บได้อีกหลายรอบเลย ถ้าดึงขึ้นมาก็คือ ไม่ได้เก็บหลายรอบเนาะเสียดาย อันนี้มันชิดกันเกินก็ดึงออกมาเลยค่ะ นานแล้วจริงด้วยไม่ได้ลงคลิป ทำแต่ดอกไม้นะคะแล้ว ก็ว่างก็มาเก็บเก็บ แล้วก็เข้าบ้าน บางทีก็ต้องตัดคลิปดอกไม้อีกด้วย คลิปเก็บผักอีกเนาะ แนนใช้สองเครื่อง เครื่องหนึ่งคือทำดอกไม้นะคะ เก็บไว้ให้หมด เราปลูกเอง ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ใส่ยาเนาะ กินบ้างซื้อบ้าง ลูกสาวคนเล็กมาแล้วค่ะ เจ๊ ขอโทษขออภัยนะคะ ต้องตะโกน ให้ลูกชายมาเปิดประตูให้น้อง กลับมาแล้วนะคะ ลูกสาวคนเล็กเนาะ
讲好好，慢慢讲。大个什么？面包大个啊？不用紧啦，那你你帮我跟没掉，不公平啊，是吧？他不公平是吧？你讲他不公平。
做什么？你吃不饱啊？ลูกสาวกลับมา บอกครู เขากินเอ่อลูกสาวกินเยอะ กินอ่า ขนมปัง เก็บหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บผักชีอีกนิดนึงเนาะ ไม่รู้คลิปมันยาวถึงไหน เพราะว่ากล้องตัวอ่า แนนเปลี่ยนโทรศัพท์ กล้องตัวนี้ยังไม่ได้ ไม่ยังไม่ได้ปรับนะคะ ไม่รู้มันจะอัปเดตให้แนนหรือเปล่าเนาะ เรามาเอาผักชีนิดนึงนะคะ เออเดี๋ยวแนนขอปิดกล้องก่อน แนนคงไม่ปิดหรอก เอ่อแนนขอหมุนแล้วกันนะคะ หมุนช้าๆเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวแนนจะเก็บผักชีเนาะ สั่นนิดนึงนะคะ โอเค Say yes. อ้าว เด็ดผักบุ้งเฉย ผักบุ้งเลื้อย มันเลื้อยมาถึงนี่เลย เดือนสิบเอ็ดนี้แนนว่าจะกลับบ้านไม่รู้ ประมาณ วันที่ยี่สิบกว่าเนาะ ให้ลูกปิดเทอมก่อนนะคะ ที่นี่เขาปิดเทอมไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ แนนจะไปทำบุญให้พ่อให้แม่นะคะ เดี๋ยวแนนถ่ายลงคลิปนะคะ จะให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านดูเนาะ แล้วก็ซื้อบ้าน ซื้อบ้านให้พี่ชายด้วย พี่ชายเนาะพี่ชายแนนตอนเสีย เขาไม่มีบ้านนะคะ เพราะตอนนั้นแนนไม่มีตังค์เนาะ แต่ว่าพ่อกับแม่คือแนนทำไปแล้ว เหลือพี่ชายคนเดียวที่ยังไม่ได้ทำ พี่ชายแนนมีห้ามีสี่คนนะคะ ห้าคน เสียหมดเสียไปหมดแล้วค่ะ แล้วน้องชายอีกหนึ่งคนก็เสียแล้วนะคะ แนนเป็นลูกผู้หญิงคนเดียว ไม่รู้ได้ยินแนนพูดหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะนี่นะคะ นั้นก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย